ยุคนี้เป็นยุคที่แวมไพร์ครองโลก มีเพียงตระกูลที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด ตระกูลของข้าเป็นแวมไพร์ที่ไม่ดื่มเลือด
ส่วนข้าคือตระกูลที่เก่งในการขยายเผ่าพันธุ์
และข้าคือตระกูลแวมไพร์ที่โดนแดดโรย
ตระกูลของเจ้าจะยอมซีโรรากับตระกูลของข้าหรือไม่
ข้ายอมแล้ว อย่าทำอะไรข้าเลย
ดีนะ ข้าเป็นแวมไพร์ที่มีเมตตา ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า แต่
แต่อะไร
เจ้าต้องมาเป็นสมุนของข้า
ข้ายอมแล้ว ไว้ชีวิตข้าเถิด
ไว้ชีวิตงั้นเหรอ ตระกูลของข้าต้องยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้
คิดจะสู้ฉันเหรอ แวมไพร์จะกินนกเกยหัวจุก ฮ่า สาวรายนี่มันจริงๆเลย